เมื่อเรานำเสนอข้อมูลในรูปของตารางแจกแจงความถี่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมาดูส่วนประกอบเพิ่มเติมจากตารางแจกแจงความถี่นั้นเพื่อจะนำข้อมูลลงไปเขียนกราฟในเนื้อหาต่อไปนะครับ คุณครูขอยกข้อมูลคะแนนสอบสถิติเด็กหกสิบคนในรูปของข้อมูลอันตรภาคชั้นและความถี่มานะครับ จากตารางนี้ ซ้ายมือข้อมูลทางซ้ายของอันตรภาคชั้นตัวนี้เราเรียกว่าขอบล่าง ตัวนี้เราเรียกว่าขอบล่าง และ ทางขวามือตัวนี้เราเรียกว่าขอบบน ขอบบนนะครับส่วนรายละเอียดข้อมูลต่อไปที่เราต้องการก็คือขีดจำกัดแท้จริงของคะแนนซึ่งแบ่งออกมาเป็นขีดจำกัดแท้จริงล่างครับขีดจำกัดแท้จริงบนนะครับไปดูขีดจำกัดแท้จริงล่างครับมันก็คือ คะแนนที่น้อยกว่าขอบล่างไปจุดห้าครับจะเห็นว่าขอบล่างของชั้นแรกคือสามสิบห้าเพราะนั้นต่ำกว่าคะแนนสามสิบห้าไปอีกจุดห้าก็คือ สามสิบสี่จุดห้า เป็นขีดจำกัดแท้จริงล่างของชั้นที่หนึ่งครับและมีขีดจำกัดแท้จริงบนเป็นบวกเพิ่มจากขอบบนไปอีกจุดห้าครับจากสี่สิบสองกลายเป็น สี่สิบสองจุดห้า ครับ ไปดูชั้นที่สองครับคะแนนขอบล่างอยู่ที่สี่สิบสามดังนั้นขีดจำกัดแท้จริงล่างอยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้า ถูกต้องครับ ส่วนขีดจำกัดแท้จริงบนอยู่ที่ ห้าสิบจุดห้า ครับ ไปดูชั้นที่สามครับขอบล่างอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดดังนั้นขีดจำกัดแท้จริงล่างอยู่ที่ ห้าสิบจุดห้า ครับและขีดจำกัดแท้จริงบนอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดห้า ครับไปดูชั้นที่สี่ครับขอบล่างอยู่ที่ห้าสิบเก้าดังนั้นขีดจำกัดแท้จริงล่างครับอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดห้า และขีดจำกัดแท้จริงบนครับอยู่ที่ หกสิบหกจุดห้า ข้อมูลให้ครบสมบูรณ์นะครับถัดไปช่องสุดท้าย จุดกึ่งกลางชั้นอะไรคือจุดกึ่งกลางชั้นครับก็คือตัวแทนคะแนนในแต่ละชั้นซึ่งเดี๋ยวเราจะนำไปใช้สำหรับเป็นองค์ประกอบในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตไปดูชั้นแรกครับจุดกึ่งกลางชั้นเท่าไหร่ให้นำขอบล่างกับขอบบนของชั้นแรกบวกกันหารสองครับให้นำสามสิบห้าบวกสี่สิบสองหารสองครับได้ สามสิบแปดจุดห้า ให้นำสี่สิบสามบวกห้าสิบหารสองครับก็คือ สี่สิบหกจุดห้า ให้นำห้าสิบเอ็ดกับห้าสิบแปดหารสองครับคือ ห้าสิบสี่จุดห้า นะครับ หกสิบสองจุดห้า นักศึกษาก็ลองไปเติมเต็มสำหรับข้อมูลชุดนี้นะครับที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้นะครับหลังจากเราได้ข้อมูลจากการนำเสนอเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเป็นผลทำให้เราเนี่ยสามารถตอบคำถามได้ง่ายขึ้นหรือวิเคราะห์ข้อมูลได้ง่ายขึ้นคุณครูขอยกตัวอย่างเดิม นะครับด้วยคำถามนี้ครับจากข้อมูลคะแนนสอบสถิติเด็กหกสิบคนมีคนที่ได้คะแนนต่ำกว่าหกสิบเจ็ดอยู่กี่คนคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับทำไมเอ่ยนักศึกษาก็ไปดูคะแนนหกสิบเจ็ดครับ คนที่ได้คะแนนต่ำกว่าหกสิบเจ็ดก็คือตั้งแต่สามสิบห้าถึงหกสิบหกตรงนี้ มีทั้งหมดกี่คนกดเครื่องเลขรวมกันครับหนึ่งบวกสองบวกหกบวกสิบสามได้ยี่สิบสองคนครับคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์หลักการคิดเปอร์เซ็นต์ทำไงครับคูณร้อยหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดครับดังนั้นกลายเป็นยี่สิบสองคูณร้อยหารด้วยหกสิบออกมาเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ มีคนได้คะแนนน้อยกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบ อยู่กี่คนครับ เราไปดูคะแนน เก้าสิบ อยู่ตรงนี้ครับ คะแนนน้อยกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบ ก็คือคะแนนส่วนข้างบนหรือจำนวนคนส่วนบนนี้ทำไงครับ ให้เรานำ หกสิบ ลบ สอง เป็นคำตอบจะง่ายกว่า เพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้าสิบแปด คนนั่นเองที่มีคะแนนน้อยกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบ ครับ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นก็นำ ห้าสิบแปด คูณร้อยหารด้วย หกสิบ นั่นเองคำตอบก็ไปได้จากการกดเครื่องคิดเลขนะครับ ถัดไปครับไปดูคำถามข้อที่สาม มีคนได้คะแนนมากกว่า ห้าสิบแปด อยู่กี่คนครับ กี่เปอร์เซ็นต์ มากกว่า ห้าสิบแปด ก็ตั้งแต่ ห้าสิบเก้า เป็นต้นไป มีทั้งหมดกี่คน บวกกันครับ สิบสาม บวก สิบหก บวก สิบแปด บวก สอง บวก สอง เป็น ห้าสิบเอ็ด คนครับ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ จับ ห้าสิบเอ็ด คูณร้อยหารด้วย หกสิบ กดเครื่องคิดเลขออกมาครับ อ่ะ คำถามข้อต่อไปครับ มีคนที่ได้คะแนนมากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบสาม อยู่กี่คน คะแนน สี่สิบสาม อยู่ตรงนี้ มากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบสาม เพราะนั้นนักศึกษาใช้อะไรครับ ใช้ หกสิบ ลบด้วย หนึ่ง ง่ายกว่า เนื่องจากมีอยู่ หนึ่ง คนที่ได้คะแนนน้อยกว่า สี่สิบสาม เห็นไหมครับ เขาต้องการคะแนนมากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบสาม ดังนั้นนำ หกสิบ ลบ หนึ่ง จะเหลือ ห้าสิบเก้า คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ นำ ห้าสิบเก้า คูณร้อยหารด้วย หกสิบ กลายเป็นคำตอบนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ เมื่อเรานำเสนอข้อมูลในรูปของตารางแล้ว จะส่งผลทำให้การมองข้อมูลที่เป็นข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่ปริมาณมากๆเนี่ยสามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้ง่ายขึ้น ดังนั้นการนำเสนอข้อมูลในรูปของตารางแจกแจงความถี่ ก็จะช่วยทำให้เกิดการวิเคราะห์ข้อมูลได้ง่ายขึ้นนั่นเอง สำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบเนื้อหาเพียงเท่านี้ก่อน พบกับคลิปหน้าในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลในรูปของกราฟ สวัสดีครับ